และในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านสกณรงค์ รัสมี ประธานในพิธี ขึ้นกล่าวให้โอวาทในงานหนูน้อยบ้านสวนหมาก ประจำปีการศึกษา 2567 ขอเรียนเชิญค่ะ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني لا تخف ولا تحزن إن الله معنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صدق الله العظيم. ขอความรักความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับจงประสบแด่ท่านอาจารย์ธีรยุทธ์สุจริตนะครับ ท่านอาจารย์วรวัฒน์แสงน้อยอ่อน อาจารย์สนานนะครับ ท่านสุรินทร์นะครับ แล้วก็อาจารย์ฟริดา มูฮัมหมัดยูซุฟ คุณสนั่นรัศมี และก็พี่น้องท่านผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมมีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านได้เชิญผมมานะครับ เป็นประธานเปิดงานหนูน้อยบ้านสวนหมากในวันนี้ จริงๆแล้วงานลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับ เป็นงานที่ผมชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าท่านอาจารย์วรวัฒน์ อาจารย์ธีรยุทธ์ มีจิตใจที่มีการที่จะปลูกฝังเด็กและก็เยาวชน เพื่อให้มีการศึกษา แล้วก็การศึกษาไม่ใช่การศึกษาธรรมดานะครับ เป็นการศึกษาที่มุ่งเน้นนะครับ ไปถึงการศึกษาแนวทางของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วย เนื่องจากว่าโรงเรียนบ้านสวนหมาก ทราบว่าเพิ่งจะมาจัดที่นี่เนี่ยนะครับ ได้สักประมาณ 7 ปีเองนะครับ แต่ว่าท่านมีประสบการณ์ในเรื่องการบริหารจัดการมาเป็น 10 ปีแล้ว